เขียนถูกในช่องว่างและระบายสีรูปเพื่อแสดงเศษส่วน เศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง ให้ตอบว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน เศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง ก็จะต้องแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง ส่วนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งรูปแบ่งเป็น สิบสอง ส่วนเท่าๆกัน รูปต่อไปก็แบ่งเป็น สิบสอง ส่วนเท่าๆกัน รูปต่อไปก็จะแบ่งเป็น สิบสอง ส่วนเท่าๆกัน เราต้องระบายสีทั้งหมด ยี่สิบห้า ส่วนนะคะ รูปที่หนึ่ง สิบสอง ส่วนแล้ว รวมกับรูปที่สองอีก สิบสอง ส่วน สิบสอง บวก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ต้องรวมอีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ก็จะระบายสี ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง ได้ดังภาพ ระบายสีเต็มรูปนะคะ ทั้งหมด สอง รูปแล้วก็อีก หนึ่ง ส่วน จากทั้งหมด สิบสอง ส่วน ให้สังเกตตัวเศษเป็น ยี่สิบห้า ตัวส่วนเป็น สิบสอง ตัวเศษที่อยู่ข้างบนมากกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง ก็คือเป็นเศษเกิน ตอบเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบสอง เป็นเศษเกิน